ผู้จัดการส่วนตัวแอฟ ทักษอร เปิดเรื่องจริงนางเอกดื่มหนักจนเป็นแบบนี้ ถูกแฉเมาหนักเป็นแบบนี้ ผู้จัดการส่วนตัวแอฟ ทักษอร เปิดเรื่องจริงนางเอกดัง ดื่มหนักจนเป็นแบบนี้ หลายคนคงจะเห็นลุคไลฟ์สไตล์ของแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ เป็นสาวเรียบร้อย พูดน้อย เหมือนผ้าพับไว้ แต่ล่าสุดเธอได้ยอมรับว่าเห็นแบบนี้ ดื่มดุไม่แพ้ใครเหมือนกัน โดยเผยในรายการ เติ้ลรู้ โลกรู้ ที่ก่อนหน้านี้มีดาราดัง หลายคนออกมาแซวแม่ ดื่มดุ มีการมาว่าเส้นเคยจะมอมพี่แอฟแต่ไม่สำเร็จ วุ้นดื่มเป็นแก้ว ถามพี่แอฟดื่มเป็นอะไร สาวแอฟบอกว่ากลืนน้ำลายไม่รู้ตัวหัวเราะ ตอนดื่มกับพี่แอนก็ละลายพฤติกรรมกันนิดนึง ยอมใจนิดนึง ไม่งั้นก็จะเกรง พี่เปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวบอกว่า เมาแล้วนอนโซฟา เรียกดื่มแบบสาวๆไหม ตื่นมาจำอะไรไม่ได้ ภาพตัด แอฟบอกว่าก็ไม่ได้ตัดคนเดียวแล้วกัน เรื่องของเรื่องวันนั้น มันเป็นวันที่ถ่ายแค้น พักที่โรงแรม แฟนของน้องแต้ว เขาเตรียมไวน์ไว้ให้ เตรียมเอาไว้ให้ พี่เปิ้ลอย่าดีกว่า ไวน์ทั้งขวด เราทำงานอย่าเลย ถ้าเปิดขวด เดี๋ยวเราดื่มเป็นขวด ไม่เอา ไม่ดี ไม่ดี เอางี้ละกัน เปิ้ลเราก็ แต่ก็อยากสนุกกันสองคน เอาแค่นิดเดียวก็พอ เราก็แค่หนึ่งเล็กๆ ร่วงทั้งสองคน ไปไม่ถึงเตียง จบที่โซฟาคนละตัว ก็จำไม่ได้เลย ไม่เคยกินอันนั้นเลย